ไอ้นิวแลมโบที่มึงให้เบียร์ใบหยกซื้อให้ไอ้นิว
อะไรนะ
แลมโบที่มึงให้เบียร์ใบหยกซื้อให้อ่ะ
ใช่เบียร์
ไอ้เหี้ยเจ๊อยู่ใต้บ้านแล้ว
เบียร์ใบตาล
ขึ้นข้างบนแล้วเมย์ อันนี้มึงหรือใครเนี่ย
ฟองไม่ต้องสโมกอะตรงรองอะ
เออใต้บ้านใต้บ้านเราเจ็ด
ไอ้โดนขำเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วคุยอ่ะ
คุยแล้ว
โอ้ย
อยู่กับเขาตรงนั้น
ไป110 110วับมา
ใคร
ข้างบนข้างบนตรงนี้ตรงนี้ อยู่ข้างบน
เห็นมั้ยน่ะ
โอ้ยมันกูติดสแกนไอ้เหี้ย
ฟองช้าไปแล้ว
บนข้างบน
ช้าไปแล้ว
ลงมาแล้วน่าจะไต่
มีช็อตตัวหนึ่งนะ แต่ก็เด้น
ยังไม่ทันเบรกเลย
พอ save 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 save
เพื่อนกูยังไม่ทันเบรกเลยแม่งกดเพื่อนกูแล้ว
ทำไมเดินทางนั้นนะ
แม่งเดไปอีกเลย
ตายเลย
สวย
โแม่น
อ้าวไม่เกิดสิ
อืม
ดรอปได้
ไม่คือใช้ทิ้งขว้างไอ้ที่อ่ะ
ตอนนี้เมดแน่นอนเลยลองเรือ
ดรอปได้
มันมีเซิร์ฟปะวะไอ้นนท์
ขอบคุณ
มีแค่เอเชียอย่างเดียวปะมันเลือกแค่นั้นนะ
โอเคโอเคกูไปเล่นนะ
เธอคุยกับใคร
กูไม่รีบกูไม่รีบกูไม่รีบ เดี๋ยวกูศึกษา อย่าเลิกกันนะ
ถ้ากูเล่นมึงอย่าเลิกนะไอ้สัตว์กูด่าด้วยนะ ถ้ากูเล่นนะกูเล่นสุดนะ
เฮ้ยเองเป็นไรอะชอบก็ชอบดิไม่ชอบ
ไอ้เหี้ยแม่งหนี
ก็แล้วแต่
ทุกเกมเลยอะไอ้
เชิญรีพอร์ตงานเป็นไง
เหี้ย
บีบีบี
รีพอร์ตเที่ยงคืนเนี่ย
บีบี
โอเคโอเค
ก็ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ดิ
แล้วอะ
แต่เซิร์ฟแม่งไป
ฟองไม่บ่ายช่วยกูหน่อย
ถ้าจิ๋วมึงขี้โกงอ่ะมึงได้ปืนดี
อุ้ยข้างนอกเลยเหรอ
ดวงมึงดีอ่ะไม่เล่น
จะเข้าแล้ว
เกี่ยวอะไรเฮ้ยชุบบีลิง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 
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเผื่อมันโยกกูจะได้รอ
รอ
ปิดมันน่าจะเข้าบีนั่นแหละ
โอ้ยเก่งว่ะ
บีสโลไหมวะ
มี
สโลไปดิสโลไปดิ
สวยเธอ
สวย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหตัวนี้ของดี
สวยซ้ายซ้าย
เอาไปสองสองอยู่นู้นอยู่นู้น
อย่าเพิ่งไม่อย่า
หายแล้วพี่ยา
ไม่ได้ไม่ได้
โชว์สมองได้ปะ
บียิงเลย รอยิงเลยไม่ต้องชุบ
พอเข้ามาแล้วเหรอ สวยพอ
ไหนบอกอย่างโง่พระเจ้าอยู่เบน
ซ้ายพอซ้ายลงซ้าย
เออ ตกใจเลย
เล่นหลังบอพี่พูดไม่หมดเลย
เฮ้ยทำไมนะ
ของดี
ไอ้เคโอเขาแม่นเฮี้ยเลยวะเก่งเฮี้ยเลยเนี่ยแม่งเช็คกูทุกมุมเลยมึงรู้เยอะนะ มึงผิวอะดิ
เพื่อนโชคไม่เห็นจะบอกดิ
เออ
เพื่อนโชคไม่เห็นอย่าบอก ไม่เห็นลี่มันอย่างวอมันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่เมนชัด แล้วมันจะหลังวอ
มึงบอกหลังวอ
หลังวอไอ้เหี้ย
เออ
มั่วเนี่ย
กูไม่มีนี่นะ
ผมเหอะ
วอลอะ
กูไม่รู้
โอ้ยโหสแกนโอ้ย
ไม่ใช่
สแกนอะไรวะ
ขอโทษก็บอกอยู่ว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยเอ
บอมดับ bomb drop bomb drop ทันทัน
สวยสวยสวย
เทปเทป
ของมึงจะวอลวายอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูรอตรงนี้
มึงรออย่าจ่ายของมวล
เราสโมกกันนะ
มีบายปะเพื่อน
ไอหมีไอหมีใกล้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 
สวยว่าไปเม
มาเล่นที่เดียวกับกูทำไมเนี่ย
ของมึง มึงสโมกเมนไปดิสโมกเมนไปดิ
ไอ้กูกู้เอง
แล้วทีนี้ไม่
หมีวายวายวาย
สวย
เอายืนบังกู
ไม่หมายถึงข้างบนข้างบน
แล้วใต้บ้านใต้บ้าน
โอเคสวย
แกหันไปดูสโมกเลยไอ้เก่ง
คนละวาย
มาบุกกูอะไรสัตว์
จะมาเล่นที่เดียวกับกูทำไมวะเพื่อน
ปิดโอเมนไงเป๊ะเลยนะ
สูตรไง
ไม่กูดูหลังให้มึงอยู่เมื่อกี้อ่ะไม่เมื่อกี้มึงเดินมาข้างหน้ากูแล้วแล้วกูถอยมาข้างหลัง
อย่าไปแย่งกันดูหลังเลยล่าสุด
เออเนี่ยก็ดูหลังไอ้สัส
ใจเย็นคุยกันดี
เฮ้ยสแกนให้มันโดนโดนเถอะขอร้องแหละ
วอลให้เดี๋ยวกูวอลให้
ไม่สแกนที่ดีๆมันชิ่งไปไกลเกินเว้ยเมื่อกี้ก็สแกนตกตรงเนี้ยหน้าบ้านเลยเนี่ย ชิ่งให้มันตรงนี้ไม่ได้เหรอมันก็เดินมายิงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เก่าเกินไอ้เหี้ยนั่งปัดอย่างเงี้ย
ไอ้แหลม
มันเก่งเหรอ
มาดิ
โอ้โหกลางกลางสองกลางสองไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเวล
บิเวอร์ครับโอเค
ได้ครับ มันเย็นมาเลย
กูไปอยู่ไกลๆเลย
เอครับ
ไอ้เหี้ยบีสามโชว์อยู่เอไม่เชื่อเข้าแล้วนะ
Spike planted.
ไอ้ขวาเมนน่าจะสองหรือสามนะ
มีตรงนั้น
สองคนเมนในซ้ายสอง
โดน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 
ครบครับครบหลังกล่อง
66ไอไซเฟอร์แล้วก็22เคโกะ
ไอ้เหี้ยเขาพูดพอไม่ชอบเขาอีก
เออพูดไม่พอมึงก็ไม่ชอบเขา
ทัมมิ่ง
ทันทีครับ
โชคโอ้ยไปอยู่เอเชื่อผม เอมันต้องการคนเยอะๆที่มันมีแท็บ
ลืมไปว่าไอ้นิวมันมาปรับนี่หว่า
โชคเปลี่ยนเซนยัง มีใครเข้ามาเล่นบ้างเช็คหรือยังใช่เซนที่เพื่อนโชคเล่นหรือเปล่าเล่นได้ทุกคนโอเคโอเค โอเค
ถึงว่าอะไรที่
สถานนี่คืออะไร
บีนะบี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 กูต้องไปอยู่ไกลๆไว้เฮียเอ้ยเกือบไปแล้ว cancel เข้าไปคนหนึ่งนะโคโอ้โหยเอ้ย
อุ้ย26
Spike planted.
ไอ้เฮียไอ้หุ่นยนต์มันชื่อเฮียอะไรวะ
เคโอ
โลอะเออเคโอโล
Last player standing.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโลจริงมันโลจริงนะแต่ทำไมไม่ตายวะ
80นะ
จริงยิงหัว
80
ยิงไป60อะ
ไม่รู้
ยิงหัวนี่คือคลาสสิก
ใช่ใช่คลาสสิกไอ้เฮียกูก็นึกอยู่มันชื่อเฮียอะไรวะ
เออบางทีนึกชื่อไม่ออกจริงๆนะ
เออ
อันนี้ก็ชอบว่าแล้วมันชื่ออะไรล่ะมันชื่ออะไร
มันนึกไม่ออกจริงเออมันเยอะไงในหัวมันแบบกำลังรันอยู่อะไรเพื่อนโชคยิงไปสองแล้วเหรอโอ้โห
Reloading.
เอาเลยเอาเยอะเอาอีกบีบีเคโออยู่เมนละเมเมเอาให้รถเอออุ้ยกูโดนรถเลือดอยู่อ่ะ
โอ้ไม่โดนเอ้า
กูโดน
ตากูสามคนทำไมมันไม่มืดเลยวะ
ตาย ไม่รู้กูโดนรถเลือดไอ้เหี้ยไม่ยิงกู40กูตายขวาขวาขวานู่น
Spike down.
ขวาขวาซ้ายเลยขวาซ้าย
80อยู่ตรงนั้นสองตัว
ตรงนั้นสองคนเลย
One enemy remaining. Last player standing.
ขวานู่น
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้กินอะไร
ไอ้เหี้ยถ้าไม่โดนรถเลือดกูได้อีกหนึ่ง
เออ
เดี๋ยว
ไลน์มาบอกพี่ตอนกลางวันก็ได้สัก11 โมงอะไรเงี้ยเพราะพี่พักเที่ยง
ไม่พูดแล้วครับผมว่า
แป๊บนึง
นี่ก็อีกตัวไอ้บอลตัว
โดนน่าจะโดนเลือด
พอแล้ว
Spike planted.
มีใครมีสแกนป่าวะมีตัวไหนบ้างพี่โจเฮ้ยมันเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอลโบสองตัวไซเฟอร์กับ
เมนเมน
One enemy
เก็กโกเมนเออสวยนุ๊ก
พูดเลย
เอลโบระวัง
กูจะจ้างคนกู้ แย่งกูไปหมดเลยทุกคน
โอ้เลยบีเมื่อกี้
ไม่นู่นอาจจะตายเนี่ยไม่ตายหรอก ที่แบบว่า เนี่ยอยู่แบบมุมหลบอยู่แล้วไง
ครับ
เยเคดีมาก มีอะไรไม่ดีมันไม่ชอบ
เอาอะไรน้องเอาอะไร
โอเค มือกันเฉย
เอาไหมเออ ดีอะ
เอ
เอได้
อะไรกันแน่เนี่ย
ชอบเป็นไรอ่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
มึงไหวไหมอ่ะ
Spike down A.
เจ้าอยู่เหรออยู่เอขานบีเอลโบนะเอลโบ
ตั้งกล้องตัวนึง
One enemy remaining.
120 120ตัวนี้120
Spike down A. Last player standing.
เจ็บมากสวย
และกูคมกว่า
ไม่ใช่ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
If they try something, I'll see it.
โอ้ยปี140แต่เมื่อกี้ดูดเลือดอยู่แน่นอนเลย
ผมชอบ skin นี้ ยิงสนุกมาก
กินอะไรวะ
ตอนแรกว่าจะเล่นสิครับ
อ่ะ skin ไหมก็งงมาย่อเลยวะ
กูไปหลบสแกนกันนะ
I know exactly where you are.
โอ้โหมันไม่สแกนแล้วเหรอ โอ้โหย720เกล40ขวา ขวาสองนี่นู่นซ้ายหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าขวาไปโดน
ไม่ตายนะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อุ้ยเอาแล้ว
มาหากู
โอ้ยเหี้ย
มาเลย
ไอ้แหลมหน้ามึงอีกตัว
โอเค
ไอ้แหลมไม่มีสโมกแหลม
ผมแม่งติดโล่อ่ะไม่งั้นเข้าหัวแล้ว
ติดเรื่องแล้วไงตอนนี้
เป็นเรื่องอะไอ้สัตว์
เบอร์ 40บาไอโต
สามห้า
It's you and me.
เข้าบีเข้าบี
อยู่ไม่โดน
เอ้ยเข้าเอ
Enemy spotted mid.
ว้ายบอมอยู่นี่
Spike down A.
นะนะนะชิวนะเข้าไปในบอมมานอน
One
โชคกลางผม
สวยสวยอยู่
อยู่กลางอยู่กลางล่าสุดกูเห็นกลาง
ตัวท้ายข้างนอกไอ้โชคเหมือนไม่ค่อยเชื่อเพื่อนเลยนะ
30 seconds left.
โชคไปดูดิล่าสุดผมเห็นกลาง
อะไรทำอะไรอ๋อโอเคปิดปืน
ดูตรงนั้นนะ
นายเอระวัง
ตาย
อีกทีโชว์ติดเรื่องแล้ว
101
เจ็บเจ็บโจ้เท่าไหร่โจ้บอกไปครับเพื่อน
No peeking.
ตัวนัด
ต้องมาแค่นั้นแหละมันโยกไม่ทันแล้ว
10 seconds left.
น่าจะทางไอ้นนท์
ไอ้นนท์เอาซ้ายไปเลย
อะไรนนท์เซฟแวนด้าปะวะเห็นตกอยู่บอก
Why are they so
โอ้เก็บไม่ทัน
ว่าแล้วเพื่อนกูติดเรื่องอะไร
ดับได้นะ
เออ
ฮะ
เออเอาดิเอาดิ
ตลอดเลยว่ะคนนี้
เอาดิโชคครับ8ตัวนะครับเกมนี้8ตัวนะไม่เข้าใจคำพูดกูที่พูดมาตั้งยาวก่อนเริ่มเกม
This goes here. That goes there.
เชื่อใจได้โอ้โหนี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอไอ้ตัดว่ากลางเอแหลมอยู่หน้าเอบอกเอ
ยังไม่เจอใครเลย
กลางนน
โอ้ยไม่เอา
คนอยู่ไม่รู้หรอก
น่าจะเยอะเกณฑ์ดูจากทรงแล้วครับ
เยอะโคตรเยอะเลย
โชคมาทำไมไม่โชคฟิวแถบไว้
ปิงแมปไปตัดเอ้ยเดี๋ยวมาแล้วนนท์
Scanning ahead.
สวย
อีกนานจังอ่ะ
มีระวังระวัง
เฮ้ย
เจ้าไว้ฝากดูหน่อยเจ้าไว้
มันเอาปืนเอาปืน
นนท์โดนกระทืบไปนนท์โดนกระทืบด้วย
นนท์มีนะคุณนนท์
สวยเดี๋ยวโบสองตัวด้านนอกตัว
เอโบสองตัวเอโบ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 
มันทะลุไปปะ
เออเอโบเอโบเอโบ
นี่ไง
Spike down A.
ขวาปะขวาปะ
ไปครับเจ้าไว้
70ไปทันไหม
ไม่มีบาย
เดินเดินต่อไปซ้ายซ้าย
อุ้ยติดเรื่องอ่ะ
เพื่อนผมยิงเลย
โชคเกิน
เออเอาเรื่อง
ว้าวว้าว
ติดเรื่องนะ
กูตายเพราะคลาสสิกไอ้สัตว์กูจะหลุด
กูปิงแมปอยู่เย้ย
แค่ยิงไอโซ่นานมากเลยไอ้เหี้ยยิงเกือบตาย
This goes here. That goes there.
กลางว่ะสอง
โชคไปดูกลางไปดูกลางไอหมีจะได้ไปช่วยเพื่อนในไซส์ไม่ได้แล้วไอหมีจะไปช่วยเพื่อนยังไงล่ะ
เฮ้ยมันแค่สโมกยังไม่เจอใครเลย
สแกนแล้วบี
ปล่อยกลาง <laughs>
Gun here.
ใครใคร
เองอะ
ไม่มันอะใคร
เออกูรู้แล้วเจนดูให้หน่อย
ไอตัวเองอะชื่ออะไร
เออเจน
โอเค
โอ้โหหัวตัดล่อกูอะ
You disappoint me.
ไอ้สกาย62
One enemy remaining.
22 22 22 24ที่วาง
โอ้โหลูก
หัวตัดซิ่ง
รอด้วย ไม่อยากตาย
เป็ด
ว่าเจ๊เดินมาตายเอากูว่า
เนี่ยอยู่นี่แหละ
Last player
อุ้ย
กูว่าแล้ว
60 62 64 64ซ้ายมือข้างหน้า
สวย
โอ้ย
อ้าว
แรงจังอะ
อ้าว
กูว่าแล้วไอ้ชาติ
แบบนี้คืออะไรเพื่อนโชค
Just batteries.
ไม่แบบมึงอะเจ๊กูว่า
อะไรของผมมันยังเป็นมุมเซอร์ไพรส์เว้ย
เธอ
ผมยิงเต็มเลยประเด็นน่ะ
กูว่าแล้วกระโดดขึ้นมาล่วงแน่
อ้าวก็กระโดดอยู่ไงมันก็เลยไม่โดน
โอ้ยเพื่อนมีเป็นลมไม่ช่วยเจ๊อะ
เพื่อนบีไม่ได้เป็นอะไรเลย
Come on, little homie.
เฮ้ยคุณนนท์แจ้งความเท็จ
แจ้งความเท็จยังไงผมยิงไป22จริง
โอ้โห เท็จชัด เออ
เออ
จริง
ไอ้เหี้ยดูปกป้องนะไอ้สัตว์เย็นด้วยทั้งที่รถแรงไป
เขาเอเฮ้ยเขาเอเฮ้ย
โชคเฉยเฉยเฉยไว้เฉยไว้ห้ามขยับ
ปากขยับคิวไม่ขยื่นในสัตว์
เขาเอ
โชคเราปาดเราปาดเราปาด
เรา
ปาดฟรีกินฟรีกินฟรีกินฟรีไม่จ่ายเงิน
นี่จะรีบตัดทำที่อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้ามายังเจ๊
ยังยัง
เฮ้ยมันกลับมายิงกูมันกลับมายิงกูไอ้เหี้ยไปแล้วกูเออ
กลับ กลับ
I'm out.
มันกลับมันกลับมันกลับหมด
มันกลับมายิงกูเมื่อกี้นี่
Sana, sana.
โชคยาวไปนะ มันกลับมันกลับ
มีสแกนยัง
ขัดคอซะแล้ว
เฮ้ยโชคอย่าเพิ่งโยก
โชคกลางโชคกลางระวังกลาง
มึงอย่าเพิ่งโยกกูขอร้องอะ
โชคไปดูเองก็ได้
โอ้เยอะว่านอนสองตัวเลย
โอ้โหโอ้โหปิดทางแล้วกัน
ฟินิก70อยู่ข้างหน้าฟินิก70นะ
เจน
อยู่ขวาคุณนนท์
30 seconds left. Last player standing.
70 70
แปด
ไกลไกลไกล
กูยิง40ทุกตัวเลย
ฟินิกโคโล
ใครตกเขาอ่ะ
Spike down mid.
เฮ้ยเจน
เอ้ยหมีมันยิงประตูทะลุน่ะ
น่าจะเอแล้ว
เออเขาเองที่เราพูดบีสลับเอตลอดเลย
10 seconds left.
โอ้โหช็อตเซอร์ไพรส์ของจริง
มันโดดมุมนี้ได้ปะวะ
ได้
Spike planted.
แต่มันจะเพิ่มโอกาสตายมากกว่า
ก็
มันหนักอยู่อ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงตัว
เสียงหลัง
แรง
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยมีคนโทรมาสัก
บน
นิดนึงที่มีอะไรเปล่าอ๋อ
แนบไม่ตายสักตัวเลยว่ะแนบได้ตัวละนัดเองโคตรว่ะ
ได้ได้โอเคค่ะ
แม่งบานเลยเฮีย
ไหวชิวโจ้ไหวชิวดิแต่โชคมาช่วยกูเก็บลูกแก้วดิปอมเอมึงอยู่ไหนอะ
ยังอยู่ในอยู่เกิดอยู่เลย
เลือกคนได้ดีมาก
ลูกแก้วมันตรงไหนวะ
อยู่ว่า อยู่ขวา
Take him down.
เหี้ย
จ้า
ไปเอนี่บีมึงเดินกลับมาบีทำเฮียอะไร
เข้าบีว่ะ
บีบีบี
Watch this ระวังกลางไหลด้วยโชคระวังกลางไหลด้วยซ้ายมือมึงอะ
Joke's over! You're dead!
Up you go. Somebody's there.
You had your fun.
Saw you.
My turn.
110 110 110
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหแม่เปิดมีดมา
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้โห110
มึงไม่ช่วยมันยิงวะเจ็บเจ็บเจ็บ
ค่อยแง้มเลยดิ
สกายเจ็บสกายเจ็บขอร้อง
Last player standing.
ที่ไหนวะ
เอาดิ
Eagle eye.
Planted.
ซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละสกาย110ยิง
ไปแล้ว12ตัวเลย
ไอ้โชคมึงไม่ได้ยินเสียงมันดันมาซีทีหรอ
ได้ยินแต่ไม่พูดคุย
ไม่บอกไอ้เหี้ยกูเดินถือมีดชิวปั้น
หลังใครอ่ะ
หลังใคร
Good advice.
หลังเกม
ไอ้เกณฑ์
ไอ้เหี้ยไอ้แหลมพูดถึงตอนไอ้แหลมไอ้แหลมโดนตกซีทีที่มึงเดินอยู่
กูเดินกูจะรีบมาอยู่ดีโผล่มายิงกูงง
หลังไอ้เกณฑ์หลังไอ้เกณฑ์ใครไอ้เหี้ย
เออแม่งเอ้ยมีท่าเล่มกู
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะไอ้สัตว์ใจเย็นใจเย็นเรามีเสียงก่อน
ไม่น่าเดินชิปนะ
เรามีเสียงก่อนนะใจเย็นนะโอ้โหยังโดนอีก
ไม่มีนะ
I've got your trail.
Dizzy's up. Dizzy has targets.
เดี๋ยวกูไปดูบิทให้
Mosh pit.
เฮ้ยมึงจะยิงยี่นี่ได้วันไหนเนี่ยบ้องอุ้ยอุ้ย
Spike down B.
Spike's here.
ไม่เข้าเลย
Enemy kill.
There.
ล่างล่าง
You did good. My wingman's down.
ซ้าย
หายไปสองนะ
เฮ้ยโอ้โหสองตัวเลยสองตัว
รอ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 เจ๊ล็อกเลย
One enemy remaining.
อุ้ย
Ready.
น่าจะอยู่บนเนตป่ะ
ฝั่งกระผมไม่มีใครออก
ขวาขวา
ฮะมันไม่ได้สเปรย์แล้วมันยิงมึงนัดเดียวนะ